สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมมีเจาะหลังเกมนะผมที่พวกเราเอาชนะเรอัลมาดริดนะครับผมด้วยสกอร์3-2นะครับผมแล้วก็มีเรื่องที่น่าเสียดายนะครับผมเพราะว่าพวกเราเนี่ยโอ้โหตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมด้วยสกอร์รวม5-4นะครับ มาเริ่มที่แผนการเล่นของโทมัสทูเคิลก่อนเลยนะครับผมโอ้โหทูเคิลจัดแผนได้อย่างสุดยอดมากนะครับผมมาในระบบ 3-4-1-2 นะฮะเล่นเป็นหน้าคู่นะครับ เชลซีเล่นได้ผิดคาดมากนะครับมาสู้เรอัลมาดริดแบบขาดใจนะครับผมเชลซีได้ 3 ลูกก่อนด้วยนะครับผมนำมาดริดถึง 3-0 นะครับจากทางด้านของเมสันเมาท์ลูดิเกอร์แล้วก็ติโมแวร์เนอร์นะครับผมสุดท้ายไม่แคล้วนะครับเชลซีจะผ่านเข้ารอบอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่านำถึง 3 ลูกนะครับ สุดท้ายมาโดนโรดิโก้นะครับผมนาทีที่ 80 นะครับผมทำให้สกอร์รวมนะเป็น 4-4 นะครับผมถึงกับต้องต่อเวลาเพิ่ม 120 นาทีนะครับ สุดท้าย ไม่ทันไรครับมาโดนนาทีที่ 96 นะครับผมเป็นทางด้านของคาริมเบนเซม่าอีกแล้วนะครับผมที่หม่งเข้าไปง่ายๆนะครับผมเป็นความเก่าของเจ้าตัวนะครับทำให้เชลซีเนี่ยตกรอบไปด้วยสกอร์รวม 5-4 อย่างน่าเสียดายนะครับ จบเกมนะผมโอ้โหทูเคิลถึงกับต้องออกมาชื่นชมลูกทีมนะผมแล้วก็บอกว่ามันมีทั้งความผิดหวังแล้วก็ความภาคภูมิใจมากๆในเวลาเดียวกันนะครับ พวกเราลงเล่นได้อย่างน่าอัศจรรย์มากๆนะครับเราคู่ควรกับสิ่งที่เรามีนะครับเรายิงได้ถึง 4 ประตูนะฮะแล้วก็มีโอกาสทองที่จะยิงได้มากกว่านี้ พวกเราโชคร้ายไปหน่อยนะครับผมแล้วก็เราแพ้เพราะว่าคุณภาพส่วนตัวของเราและการจบสกอร์ในเกมรุกนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทูเคิลหลังจบเกมนะครับผม ก่อนจากไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ